สวัสดีค่ะ พบกับหูหมีนะคะ วันนี้หูหมีมามีโอกาสมาเล่นสวนเด็กน้อยค่ะ หนูหมีก็พาพี่สาวมาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่สาว <laughs> เราจะมาเล่น เขาเรียกอะไรนะ โดดดิ้งดั้มกันจ้า มาเลยจ้า ว่าใครจะชนะนะคะ
เดอเดียงดาง
เดอเดียงดางภาษาอีสาน แต่ว่าภาษาโคราชโดดดิ้งดั้มจ้า มาเลยจ้า <laughs> กี่วิอะ สนุกจ้า มันเท่ากันเลยจ้า <laughs> น้ำหนักมันเท่ากันเลยจ้า สนุกดีค่ะพี่น้อง มาเล่นนำกันนะจ้า โดดดิ้งดั้มภาษาโคราชจ้า ภาษาอีสาน อะไรนะ
เดอเดียง
เดอเดียงด่างค่ะ